ตอนนี้มาดูกันว่าถ้าเกิดฝั่งขวาของสมการนะ ส่วนที่ไม่เอกพันธ์เนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนามทำไง เรามีตัวอย่างแล้วนะในในตัวอย่างแรกสุดนู้นว่าถ้าเกิดเป็นรูป สอง เอ็กซ์ บวก สี่ นะเป็นพหุนามกำลังหนึ่งแล้วก็ให้ y เป็นพหุนามกำลังหนึ่งเช่นกัน ทีนี้ก็ถ้าเกิดขยายเป็นกรณีทั่วไปอ๋อ ปกติอันนี้ไม่มีสิ ในกรณีทั่วไป แต่ถ้าเกิดเป็น f(x นะเป็นพหุนาม degree n degree n นะก็คือยกกำลังมากสุด n ผลเฉลยเฉพาะที่เราเดาก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันนะเป็นกำลัง n เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องมีพจน์ตามหลังให้ครบด้วย แล้วก็มีเหมือนเดิมบอกว่าต้องไม่เป็นผลเฉลยเติมเต็มนะ ในส่วนเติมเต็มจะต้องต้องไม่อยู่ในรูปแบบเดียวกัน ถ้าใช่มันต้องมันต้องแก้อะไรนิดนึง โดยที่ค่าคงตัวทุกทุกตัวเนี่ยสามารถหาได้ด้วยการ แทนค่า yp ลงไปในสมการ ทำอย่างไรไปดูกัน ข้อสิบเจ็ด นะจงหาผลเฉลยเฉพาะของสมการนี้ นะ y double prime บวก y prime เท่ากับ สาม เอ็กซ์ แต่เลื่อน <coughs> แล้วมาดูกันก็อันนี้คือเรื่องใหม่นะ แต่ว่า อย่าดูก่อนนะวิเคราะห์ก่อนว่า f(x เนี่ยฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งไม่เอกพันธ์เนี่ยเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งชื่อมันก็คือรูปแบบของเป็นพหุนาม นะเป็นพหุนาม อันดับหนึ่ง ในอันดับละกันข้างบนใช้ดีกรี อันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น นั้นฟังก์ชันไอ้ฟังก์ชันผลเฉลยเฉพาะที่เราจะเดาเนี่ย นั่นก็ต้องเป็นพหุนามอันดับ หนึ่งด้วย นะซึ่งก็จะมีแค่สองพจน์ก็คือเป็น a หนึ่ง x บวก a ศูนย์ เออเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนแล้วกันให้เป็นเนื่องจากมันมีแค่สองตัวใช้กับใช้ a กับ b แล้วกัน a กับ b โดยที่เราจะเราจะหา a กับ b ว่าแต่ละตัวคืออะไร นี้พอให้ yp เป็นตรงนี้แล้ว นะก็กลับไปดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายต้องการอะไรต้องการ อนุพันธ์อันดับสองแล้วก็ อนุพันธ์อันดับหนึ่งก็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 ทำการหานะ อนุพันธ์อันดับหนึ่ง diff หนึ่งทีเหลืออะไรนะ ax บวก b diff ก็จะเหลือแค่ a อนุพันธ์อันดับสอง diff เหลืออะไร เหลือศูนย์ แต่ว่าก็จะพอเห็นว่ามันนะว่าว่ามันจะไม่มีผล นั้นก็เช่นเดิมนะก็เอาอันนี้ไปแทนค่าในฝั่งซ้ายของสมการถ้าเกิดเอา yp ไปแทนค่า ก็จะได้เป็น yp double prime บวก yp prime บวก yp เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ทีนี้ก็แทนค่าไป ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ นี้เป็นศูนย์แล้วก็บวกกับอะไรนะบวกกับ yp prime ซึ่งเราหาว่าได้คืออะไร เออเดี๋ยวอันนี้ขอ เปลี่ยนสีกันนะเป็น ax บวก b ax บวกกับ b อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น a นะ yp prime เป็น a ก็ใส่ a เข้าไปนะไม่ได้คูณอะไรเป็นบวกเปล่าๆทีนี้ yp ก็คือนะ yp ก็คือ ax บวก b นะ ax บวก b อันนี้คือฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาก็ยังเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเหมือนเดิมอยู่อ่ะต่อไปเราจะมาเทียบสัมประสิทธิ์แล้วนะว่าต้องหา a กับ b ต้องเป็นค่าอะไรมันถึงจะเท่ากัน ฝั่งซ้ายก็บวกลบพหุนามจัดรูปปกติเลยก็จะได้เป็นนะ a คูณ x บวกกับอะไรนะบวกกับค่าคงตัวก็คือ a กับ b บวกกันบวก b นี้จะต้องเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งนั้นก็พอเทียบสัมประสิทธิ์แล้วก็จะเกิดนะสองสมการขึ้นมานะสมการแรกเกิดจากเอา x มาเทียบกัน ax กับสามกับ สาม เอ็กซ์ ต้องเท่ากันฉะนั้นนะ a ต้องเป็นสามแล้วก็สมการสองก็คือบอกว่าอะไรบอกว่าค่าคงตัวเนี่ย a บวก b เนี่ยจะต้องเท่ากับค่าคงตัวฝั่งขวาซึ่งก็คือหนึ่งแต่ว่าพอเรารู้ว่า a เป็นสามแล้วฉะนั้นก็จะได้ว่าอะไรจะได้ว่า b ก็ต้องเป็นนะสามบวกอะไรได้หนึ่ง สามบวกกับลบสองได้หนึ่งฉะนั้นสุดท้ายไว้ตรงนี้แล้วกันนะสุดท้ายแล้วนะผลเฉลยเฉพาะของเราผลเฉลยเฉพาะคือนะ yp เท่ากับ ax บวก b a คือสามก็ สาม เอ็กซ์ บวก b b คือลบสองบวกกับลบสองเรียบร้อยนะอันนี้คือจบข้อนี้แล้วเราได้ผลเฉลยเฉพาะมาแล้วหรือส่วนส่วนใครรู้สึกเห็นอันนี้แล้วอะไรนะตังหงิดตังหงิดก็เปลี่ยนให้เป็นลบสองก็ได้จบหนึ่งข้อเท่านี้นะครับผลเฉลยเฉพาะอ่ะต่อไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันอ๋อ มันควรจะอยู่หน้านี้ไม่เป็นไรตัวอย่างที่สิบแปดนะจงหาผลเฉลยเฉพาะของสมการนี้และจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเปลี่ยนนิดนึงที่ที่ที่เปลี่ยนเยอะหน่อยก็คือฝั่งขวาฝั่งขวาเป็นสมการที่เป็นพหุนามอันดับสองและดีกรีสองแล้วเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์ก็ต้องบอกว่าโอเค f(x เนี่ยฝั่งฝั่งไม่เอกพันธ์เนี่ยนะเป็นอะไรเป็นพหุนามอันดับสองนะฉะนั้นนั้นแล้วเราก็ต้องให้ yp เป็นพหุนามอันดับสองเช่นกันนะอันดับสองจะมีอะไรบ้างจะมีสามพจน์นะ a x กำลังสองบวกกับ bx แล้วก็บวกกับค่าคงตัว c เป็นสีสีม่วง แล้วกัน อันนี้คือ อันนี้คือ ฟังก์ชันที่เดาๆ แล้วมาดูกันว่ามันจะ work ไหม ถ้าเกิดให้ yp เป็นพหุนามกำลังสองอันนี้ งั้น diff หนึ่งทีเหลืออะไร diff หนึ่งทีตรงนี้ ax กำลังสองก็จะกลายเป็น สอง ax เขียนเขียนอย่างนี้กันให้มันเฉียง แล้วก็ bx diff ออกมาก็จะเหลือแค่ b และส่วน c diff ก็จะหายไป งั้น yp prime diff หนึ่งครั้งเลย สอง ax บวก b และเราต้องการหา y double prime ด้วย เพราะฉะนั้นก็ก็หาออกมา diff สองทีเหลืออะไร และ สอง ax diff มาจะเหลือ สอง a diff เหลือ สอง a ส่วน b diff อีกทีนึงหายไป ฉะนั้นได้มาแล้วฝั่งซ้าย แล้วมาดูกันว่าถ้าเกิดแทนค่าจะเกิดอะไรขึ้น นะถ้าเกิดเราเอา yp ไปแทนค่าก็จะกลายเป็น yp double prime ลบ สอง yp prime บวก yp prime เราอยากให้ตรงนี้เท่ากับ นี่ต้องเป็นที่เยอะๆหน่อย x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็เอาที่เราได้มาจากทางนี้มาใส่ แล้ว yp yp double prime diff สองครั้งไป สอง a แล้วก็ สอง a มาใส่ ทีนี้ yp prime อ่ะถ้าทีอันนี้เกินเกินไหม yp เปล่าๆนี้ yp prime จะเห็นว่าต้องระวังนะ เพราะโจทย์ที่ให้มามันคือลบสอง ลบสองคูณ y prime ฉะนั้นก็ก็อย่าลืมลบสองนะ นะคูณ yp prime ก็เอา yp prime เนี่ยมาใส่ก็คือสอง ax บวกกับ b ก็ yp ก็คืออ่าพหุนาม แรกเริ่ม นะซึ่งเราก็ใช้ใช้วิชามารแล้วกัน ก๊อป วาง ลอยแล้ววิชามาร ย่อๆหน่อย <laughs> นะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ฟ้าเริ่มมืดตรงนี้ก็เลย มีเงา กำลังสองบวก สอง x แต่ทีนี้ก็จะเห็นว่าพจน์ที่มันมีการ diff หายไปหมดเลยนะเหลือตัวแปร x ตัวแปรเดียวแล้ว ฉะนั้นก็จะเป็นโจทย์ของการเทียบสัมประสิทธิ์แล้วว่า a b c ต้องเป็นเท่าไหร่ สองฝั่งนี้จึงจะเท่ากัน ก็ใช้การบวกลบพหุนามที่เราเคยเรียนมา แล้วก็เดิน a x กำลังสองเอ้ยพจน์ x กำลังสองมีกี่พจน์ เอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่านะเอาลบสองกระจายเข้าไปก่อนจะได้เป็นบวกให้หมดก่อน ตรงนี้เป็น สอง a แล้วเป็น สอง a แล้วก็ลบสองกระจายเข้าไป นะลบสองคูณ สอง a ก็เป็นลบ สี่ a นี่ขอเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันนะเป็นลบสี่คูณ a ลบสองคูณ b ก็กลายเป็นนะลบสองคูณ b ตรงๆ และส่วนฝั่งฝั่งนี้ก็ ขอใช้วิชามาร copy วาง นะได้แหละฝั่งขวาก็แน่นอนนะก็ยังไม่ทำอะไร เหมือนเดิมก่อน แต่ทีนี้ก็จัดรูปไปแล้วนะอ่าพจน์กำลัง พจน์กำลังสองมีอยู่พจน์เดียวก็คือ ax กำลังสอง ax กำลังสอง เขียนอย่างนี้ดีกว่า ไม่เส้นหายหมด ax กำลังสองพจน์ต่อไปพจน์ที่มี x มีตรงมีตรงไหนบ้าง อ๋อโทษทีอันนี้หายไป อันนี้ลบ อันนี้ลืม x นะ x ตกไป ลบ สี่ a คูณ x ในพจน์ที่มี x จะมีสองพจน์ก็คืออันนี้ ลบ สี่ ax แล้วก็บวก bx นั่นก็จะกลายเป็นลบ สี่ a บวกกับ b ลบ สี่ a บวก b คูณ x แล้วก็สุดท้ายอีกพจน์หนึ่งนะพจน์ค่าคงตัว อันนี้จะเยอะเลยเพราะว่ามันจะมีทุกพจน์เลย นะเริ่มจากข้างหน้าสุดข้างหน้าสุดก็จะเป็นสองคูณ a และสองคูณ a พจน์กลางมีค่าคงตัวเป็นลบสองคูณ b ส่วนหลังสุดมีค่าคงตัวเป็น c เปล่าๆ และ สอง a ลบ สอง b บวก c เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x ทีนี้เราก็เราก็พร้อมในการเทียบสัมประสิทธิ์แล้ว นะถ้าเกิด พหุนามสองข้างเท่ากันแปลว่าสัมประสิทธิ์ของเลขชี้กำลังแต่ละตัวเนี่ยเท่ากัน ก็จะเกิดขึ้นเป็นสามสมการนะเพราะว่าสมการกำลังสองจะมีทั้งหมดสามพจน์ นะพจน์อ่ะพจน์แรกก่อน a เท่ากับอะไร a x กำลังสองเท่ากับ x กำลังสอง ดังนั้น a ก็ต้องเป็นหนึ่ง นะ a เป็นหนึ่ง ต่อไปนะพจน์ต่อไปก็คือตรงพจน์นี้นะลบสี่ ab ลบสี่ ลบ สี่ a บวก b เท่ากับทางขวาทางขวาอะไรคูณ x อยู่สองคูณ x อยู่ ก็เป็นสอง ก่อนที่จะหาเขียนให้ครบก่อนสุดท้ายแล้วพจน์ค่าคงตัว ตรงนี้ นะพจน์ค่าคงตัวก็ ก๊อปลงมาแล้วก็ได้เท่าไหร่ ไม่มีนะไม่มีก็แปลว่าเป็นศูนย์ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเทียบสัมประสิทธิ์ก็จะได้เป็นนะเป็นสมการสามสมการนี้มา แต่ว่าเราไม่ต้องไปแก้สมการสามตัวแปรให้มันวุ่นวายนะเพราะว่ามันแก้ตรงๆได้ แต่ถ้าเกิดจาก a เท่ากับหนึ่ง ถ้าเรา a เท่ากับหนึ่งไปแทนในสมการสองก็จะเกิด เป็นลบสี่บวก b ลบสี่บวก b เท่ากับสอง นะนั่นคือเราได้ว่า b เท่ากับอะไร ก็เอาลบสี่ย้ายไปบวกก็จะกลายเป็นสองบวกสี่ก็คือหก ได้ค่า b มาแล้ว แล้วต่อไปข้างล่างนะก็คือถ้าเกิดเราเอา a กับ b ไปแทนค่า นะสองคูณ a สองคูณหนึ่ง นะลบสองคูณ b สองคูณหก บวก c เท่ากับศูนย์ นั่นก็คืออะไรก็คือสองลบสิบสองบวก c เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็คือลบสิบบวก c เท่ากับศูนย์หรืออ่ะ ก็ได้แล้ว c เป็นสิบ ลืมเป็นสีม่วง ในทีนี้ก็เห็นจะเห็นว่าเราได้ค่า a b c มาแล้ว a คือหนึ่ง b คือหก c คือสิบ นะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายนะเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า นะในข้อเนี่ยผลเฉลยเฉพาะคือ ผลเฉลยเฉพาะ คือนะ yp เท่ากับ a คือหนึ่งใส่เป็นหนึ่งไว้ก่อน x กำลังสองบวกกับ b b คือหกบวกกับ หก x แล้วก็บวกกับ c c ในที่นี้คือสิบและเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราเอาฟังก์ชันนี้ไปแทนค่าในฝั่งซ้าย เวลา diff จัดรูปออกมาก็จะได้เป็นฝั่งขวาก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก สอง x อย่างนี้คือจบอีกหนึ่งข้อในการนะแก้ในการเดาผลเฉลยในการเทียบสัมประสิทธิ์ถ้าเกิดเราให้พจน์ที่ไม่เอกพันธ์เป็นพหุนามทีนี้จะจะเหลืออีกเรื่องหนึ่งเหลือตรีโกณมิติและทำยังไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน